เออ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  มานี่ นี่เลยโอ้โห น่ารักเว้ยมันน่ารักเว้ย น่ารักเว้ยทองทอง ทองทองมานี่เร็ว ทองทอง มานี่เร็วมานี่เร็ว นอนลงนอนลง นอนลงเออโอ้ยโคตรเก่งเลยว่ะเออโห โอ้โคตรเก่งเลย นอนลงนอนลงลูก โอ้ยทองทองมันเก่งเว้ย ทองทองมันน่ารักเว้ย โอ้โหมันน่ารักบอกให้นอนมันก็นอน โอ้โหเก่งเก่งเก่ง โอ้ ทองทองมันน่ารักว่ะโอ้โหบอกให้นอนก็นอนเนี่ย กินข้าวยัง อืมทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะ มาอย่าเยี่ยวอย่ามาฉี่มา มาขี้บ้านป้าพินไม่ได้นะ รู้เปล่า มานอนได้ เอาหวยมาให้ด้วยนะรู้เปล่า เอาหวยมาให้ด้วย นะ รู้เปล่าจะมาข่วนรถก็ไม่ได้นะ เออเก่งเว้ยเก่ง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  เก่งว่า มาจับมาจับแมงสาบให้พี่อันหน่อยได้ไหม นอนเว้ย อืม อืมมันไม่ไป มันโอ้โหบอกให้นอนก็นอน โอ้โหมันน่ารักจริงๆเลยมันชื่อทองทองแล้วเปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว ฮะเปลี่ยนชื่อเป็นทองทองแล้วเนี่ย อืมดูตามันสวยเลย เออ ตัวผู้นะ ฮะ ผมหล่อไหม เหมือนป้าเอกเลยไปอยู่กับป้าเอกไหม ฮะ ไปอยู่กับป้าเอกไหมป้าเอกเลี้ยงเยอะ อืมน่ารักว่ะ น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ อันน่ารักว่ะ ให้นอนก็นอนด้วยให้นอนก็นอน เออโห อ่าเรียกทองทองดิบอกให้ทองทองนอน ทองทองนอนลงเออเก่งเลยเก่งเก่งเก่งเออนอนลงลูกมันไม่กัดมันให้นอน เออเออนอนลงนอนลง โอ้โหมันน่ารักว่ะมันน่ารัก น่ารักมากทองทองถ่ายรูปหน่อยดิทองทอง ทองทอง อ้าว ทอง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  เออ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  เออเออเออ นอนลง นอนลง เออโอ้โห ทองทองมันเก่ง
ว่า หลัง
เสิร์ฟบอกให้มานอนนี่ นอนลงบอกมานอน
นอนลง
นอนลงเร็วมานี่เร็วนอนลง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 
นอน
นอนลง
กัดได้อันดิ
เออมานี่เลยมานี่เลย
กัดไอ้อีฟเนี่ย
เออมานี่มานี่มานี่เออ นอนลงลูกนอนลงนั่งลงนั่งลง เออนอนลง
ให้ดู
อืม
อย่างนี้อย่างน้อยต้องไปรับมาเล่น
อืม น่ารักมากๆเลยน่ารักมากๆเลย
กัดไอ้อันดิ